มาแล้วครับเพื่อนๆฉันเป็น FC นะครับ ขบวน ธรรมดาที่ 254 นะครับ ต้นทาง หลังสวนปลายทางธนบุรีนะครับ วันนี้ล่าช้า 20 กว่านาทีนะครับ เมื่อถึงสถานีบ้านโป่ง ตอนนี้กำลังออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ คาดว่าจะไปหลีกให้กับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ 37/45 นะครับ ที่ ชุมทาง หนองปลาดุกนะครับ ไม่ก็อาจจะไปหลีกให้ที่ สถานีคลองบางตาลนะครับ สำหรับขบวน 254 นะครับ วันนี้ล่าช้า 20 กว่านาทีนะครับ ทำขบวนโดยหัวรถจักร GEA นะครับ GEA 4542 นะครับ นี่นะครับ GEA 4542 นะครับทำขบวน 254 นะครับ ต้นทางหลังสวนไปทางธนบุรีนะครับ กำลังจะผ่าน ชุมชนบ้านเมงนะครับ เดี๋ยวจะหลีกให้กับขบวนด่วนพิเศษทักษิณที่ 37/45 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ กับขบวน 254 หลังสวนธนบุรีครับ